บทที่หนึ่งเด็กหญิงไร้นามผู้โดดเดี่ยว เก้า แม่มดแห่งความสันโดษกับป้อมปราการลับ อีกแล้วเหรอ เริ่มต้นอะไรขึ้นมาอีกล่ะ เสียงพึมพำเบาๆดังขึ้นจากปากของเอโดวินเจ้าเมืองผู้พำนักอยู่ในคฤหาสน์บนเนินเขาเล็กๆแห่งหนึ่ง จากหน้าต่างเขาสามารถมองเห็นหมู่บ้านมูทั้งหมู่บ้านได้อย่างชัดเจน และเมื่อเพ่งมองดีๆก็เห็นชาวบ้านกำลังเตรียมการอะไรบางอย่างอยู่นอกหมู่บ้านอีกแล้ว แน่นอนว่าคงไม่พ้นงานเลี้ยงขอบคุณแม่มดจอมปลอมคนนั้นอีกตามเคย ตั้งแต่เจ้าหล่อนโผล่มาที่นี่ หมู่บ้านก็เริ่มวุ่นวายไม่หยุด ของที่ควรเก็บไว้เป็นเสบียงปีนี้ ของที่เตรียมจะขายเอาเงิน พวกเขากลับเอาทุกอย่างไปถวายแม่มดคนนั้นหมด แบบนี้อีกไม่นานหมู่บ้านมูก็ต้องล่มจมแน่ๆ ถึงจะคิดอย่างนั้น แต่เอโดวินก็ไม่มีพลังอำนาจพอจะเปลี่ยนแปลงสถานการณ์นี้ได้ อย่างมากที่สุดก็แค่พยายามโน้มน้าวชาวบ้านไม่ให้สิ้นเปลืองไปมากกว่านี้ แต่สิ่งที่ได้รับกลับมาก็คือ ก็เพราะมีแม่มดอยู่ในปีนี้ถึงได้อุดมสมบูรณ์แน่ๆ ใช่ เรื่องอาหารก็ต้องให้แม่มดจัดการอยู่แล้ว เรียบร้อยพากันคลั่งไคล้จนถอนตัวไม่ขึ้นแล้วจริงๆ ดูยังไงก็แค่พึ่งพาแม่มดจอมปลอมอย่างไร้เหตุผล เอโดวินเองก็ได้ส่งสารเรียกอัศวินสืบสวนให้เดินทางมาที่หมู่บ้านแล้ว แต่หมู่บ้านนี้อยู่ไกลจากราชธานีมาก อย่างเร็วที่สุดก็ต้องใช้เวลาอีกเกือบสัปดาห์ ซึ่งก่อนหน้านั้นอาจไม่มีอะไรเหลือให้สืบแล้วก็เป็นได้ เฮ้อ อย่างน้อยก็ยังมีท่านนักปราชญ์กับเอลิสจังที่อยู่ข้างเรา แต่ก็ไม่อยากรบกวนทั้งสองมากเกินไปเหมือนกัน เขาพึมพำด้วยน้ำเสียงเหนื่อยล้า พลางเท้าคางลงบนโต๊ะ ช่างน่าสมเพช อะไรบางอย่างกำลังเกิดขึ้นแท้ๆ แต่เขากลับทำอะไรไม่ได้เลย ไม่สิ บางทีเขาอาจจะเป็นแบบนี้มาตั้งแต่แรกแล้วก็ได้ ถ้าเขามีความกล้าหรือความมั่นใจมากกว่านี้ บางทีเขาอาจจะมีโอกาสมอบดอกไม้สักดอกให้ท่านนักปราชญ์บ้างก็ได้ แต่สุดท้ายก็ทำไม่ได้ และดอกไม้เหล่านั้นก็เหี่ยวเฉาไปพร้อมกับความลังเลในใจเขา หืม ทันใดนั้นเขาได้ยินเสียงเปิดประตูคฤหาสน์อย่างรุนแรง อะไรน่ะ หรือว่าเป็นแคลร์ แต่แคลร์น่าจะกำลังทำความสะอาดอยู่ตรงทางเข้า ไม่ใช่ ไม่ใช่แคลร์แล้วใครกัน เสียงฝีเท้า ไม่ใช่เสียงฝีเท้าของหญิงสาวตัวเล็กแบบแคลร์แน่นอน เสียงหนักแน่น แถมไม่ใช่แค่คนเดียว แต่ดูเหมือนจะเป็นฝีเท้าของหลายคน เขาลุกขึ้นอย่างระแวดระวังขณะที่ใจเริ่มรู้สึกไม่สู้ดี และในวินาทีนั้น ประตูห้องก็ถูกเปิดออก ราวกับว่าพวกนั้นรู้ตั้งแต่แรกว่าเขาอยู่ที่นี่ แล้วไงล่ะ แม่มดนั่นสั่งให้ฉันทำให้แกเข้าใจ ไม่ใช่เหรอ งั้นก็รีบๆหน่อยฉันไม่มีเวลาทั้งวัน อาร์ค ไอ้บ้านี่มันอะไรกันวะ นี่มันไม่ใช่ พวกจอมเวทเหรอ ทำไมมันเล่นแรงแบบนี้ล่ะ หยุด หยุดเถอะ แขนฉัน โอ๊ย มันจะหักแล้ว ชายที่เคยเป็นโจรกระจอกนั่นกรีด ร้องโหยหวน ราวกับเด็ก เห็นแล้วก็หงุดหงิด เรกูลัสยิ่งบิดแขนขวาที่จับไว้แน่นขึ้นอีก พลางพูดเย็นๆ แค่นี้แขนยังไม่หักหรอกนะว่าแต่สลบไปแล้วเหรอ แกทำเกินไปแล้วนะเว้ย พวกแกต่างหากที่ยั่วฉันก่อน ในจังหวะที่ฉันกำลังจัดการกับเจ้าหมอนั่น อีกคนก็ฉวยโอกาสคิดว่าฉันเผลอแล้วกระโจนเข้ามาพร้อมกับยกกระบองใหญ่ขึ้นสูงสุด แขน เตรียมฟาด แต่ช้าเหลือเกินแถมเต็มไปด้วยช่องโหว่ การย่างเท้าธรรมดาเกินไปแค่เดินขึ้นมาเฉยๆ ไม่มีชั้นเชิงอะไร การถ่ายน้ำหนักไม่มีเลย ไม่ได้ฝึกฝนอย่างถูกต้อง แบบนั้นกระบองจะควบคุมเขาแทน จังหวะฟาดศูนย์ถ่วงก็เพี้ยนไปไกลนั่นไม่ใช่การโจมตี แค่เด็กเล่นไม้ไผ่ในสวนหลังบ้าน ทุกอย่างมันห่วยแตกสิ้นดีสิ่งเดียวที่ดูน่ากลัวคือหน้ามันเท่านั้น แต่การต่อสู้จริง มันต้องประกอบด้วยเหตุผลและการคำนวณที่แม่นยำ อย่างเช่น แบบนี้ เอาล่ะ ฉันปล่อยมือจากโจรที่สลบไปก่อนหน้า แล้วหันขวับไปหาคนที่ยังยกกระบองไม่เสร็จ มือกำหมัดแน่นราวกับเหล็ก จัดท่าเตรียมชกแล้วก้าวเข้าไปก่อนอีกฝ่ายครึ่งจังหวะ เท้าย่ำลงพื้นหนักแน่นจนแผ่นดินสะเทือน พลังการโจมตีมันขึ้นอยู่กับน้ำหนักเท้าและใจที่ตัดสิน ในเสี้ยววินาทีก่อนที่กระบองจะฟาดฉันพุ่งตัวแทรกผ่านระยะอย่างลื่นไหล และชกสวนออกไปหมัดเล็กๆของฉันบรรจุแรงกายทั้งหมดเข้าไปในนั้น เสียงดังปัง ราวกับทะลุผ่านอากาศหมัดฉันพุ่งเข้าใส่หว่างคิ้วของโจรคนนั้นอย่างแม่นยำ จุดชนจุดราวกับอุบัติเหตุจากแรงสลาตัน ร่างของเขาลอยขึ้นไปกลางอากาศหมุนสามตลบ ก่อนจะร่วงลงหัวฟาดพื้นอย่างสวยงาม บ้าจริง แค่การชกต่อยน่ะ มันลึกซึ้งกว่าที่คิดนะ ถึงฉันจะยังไม่เชี่ยวชาญเต็มที่ แต่ก็ดีกว่าแกนั่นแหละ ฉันพูดกับเขาแม้จะรู้ว่าเขาคงไม่ได้ยิน ก็ฉันอัดเขาจนหลับในอย่างพอดีเป๊ะ แค่นี้ไม่ต้องพึ่งเวทมนต์ก็จัดการได้สบายๆ โถเว้ย ฉันนึกว่าจอมเวทมันจะอ่อนพวกประชิดตัวซะอีก แล้วทำไมถึงซัดพวกเราเละได้แบบนี้วะ ใหญ่บ้านนี่มันตัวอะไรเนี่ย ใช่ จอมเวทส่วนใหญ่มักจะแพ้การต่อสู้ประชิด แต่ก็มีบางคนที่กลัวตรงนั้นจนฝึกเอาไว้เต็มที่ แบบฉันยังไงล่ะ เสียงบ่นจากโจรที่ถูกฉันต่อยบินเมื่อครู่ดังขึ้นอีก แม้ฟันจะหัก จมูกจะเบี้ยวจนหน้าหล่อหลอกกลายเป็นหายนะก็ตาม นักเวทนั้นอ่อนด้อยในการต่อสู้ประชิด ใช่มันคือความจริง แต่จอมเวทระดับแนวหน้าของโลกใบนี้น่ะ พวกเขาเอาชนะจุดอ่อนนี้ไปตั้งแต่ชาติที่แล้วแล้วล่ะ อย่างน้อยในยุคของข้า ยุคโบราณ จอมเวททั้งหลายนั้น ล้วนเชี่ยวชาญศิลปะการต่อสู้ระยะประชิดกันทั้งสิ้น ตอนนี้พวกเขากลายเป็นตำนานไปแล้วก็จริง และในบรรดาจอมเวทยุคโบราณเหล่านั้น ข้า แม่มดเรกูลัส ที่อยู่จุดสูงสุดน่ะ จะไปพลาดท่าพวกโจรกระจอกในหมัดต่อหมัดได้ยังไงกัน เวนเอ๋ย อย่ามาล้อเล่นนะ ไอ้ลิงป่าเวน งานง่ายๆ แค่จับผู้หญิงเล่นสนุกงั้นเหรอโกหกทั้งภัยเลยนี่หว่า พ่อ อย่าลืมสิว่าเป็นนายเองนะ ที่เริ่มเรื่องนี้จะหนีความรับผิดชอบได้ไง หลังจากนั้นข้าก็จัดการกับพวกโจรที่เจ้าตัวปลอม เรกูลัสตัวปลอม ส่งมาเล่นงานข้า แต่พูดให้ตรงๆคือ จัดการนี่ก็ยังพูดเกินไปหน่อย เพราะพวกมันเปราะบางราวกับของประดิษฐ์จากกระดาษ แค่ข้าฟาดทีเดียวก็กระเด็นกระจุย ไม่มีแม้แต่จะนับว่าเป็นการต่อสู้จริงจังด้วยซ้ำ ถ้าจะให้พอถ่วงข้าได้สักไม่กี่นาทีแล้วก็ อย่างน้อยต้องใช้กองกำลังขนาดหนึ่งกองพันนะ แต่ดันส่งมาสิบคนเศษเนี่ยนะ เฮ้อ เสียความรู้สึกจริงๆ งั้นก็ดีเลย ก่อนจะส่งเจ้ากลับนรกข้ามีอะไรจะถามนิดหน่อยตอบมาสิ พวกเจ้ามีจุดประสงค์อะไร แล้วเบื้องหลังทั้งหมดคืออะไร ฮะ แกเพี้ยนหรือไงจะให้พูดได้ไงฟ้า ต่อให้โดนซัดจนปากฉีกก็ไม่ปริปากหรอก ข้าก็ฆ่าไปเลย โจรน่ะตายได้ แต่ห้ามหักหลังพวกพ้อง นั่นคือศักดิ์ศรีของพวกเรา อยู่ที่นี่ไงล่ะ เสียใจด้วยนะ แต่เจ้าจะต้องขายทั้งพวกพ้องทั้งที่ซ่อนทุกอย่างให้ข้า ข้าไม่มีเวลาจะมานั่งซักถามแบบสุภาพนักหรอก เพราะข้าต้องรีบตามหาเอลิสที่หายตัวไปนะ ข้าพูดพลางยกตัวเขาขึ้นจากพื้นด้วยมือเดียว อุดมการณ์ของเขาก็น่านับถือหรอก แต่ก็เอาไว้วันหลังแล้วกัน ข้าจะไม่ปริปากเด็ดขาดต่อให้ทำอะไรก็เถอะ ตามใจ คือถ้าอย่างนั้นก็ปากเจ้าจะไม่มีวันปิดอีกต่อไป ขาวสว่างปากเปิดเผย ตอนนี้ล่ะ ข้าถามอะไรเจ้าจะตอบหมดใช่ไหมล่ะ หา อะไรของแกวะ มะ พวกข้าได้รับคำสั่งจากแม่มดเรกูลัส ให้บุกปล้นหมู่บ้านที่ตอนนี้ร้างอยู่ แล้วก็ลอบสังหาร ปราดหลงทางด้วย ฮะ เดี๋ยวสิ ปากข้าพูดออกมาเองเหรอเนี่ย ข้าเพียงกระซิบถ้อยคำเวทมนต์ลงไปเบาๆด้วยพลังเวทเพียงน้อยนิด เขาก็เริ่มพรั่งพรูความลับราวกับน้ำที่ทะลักจากเขื่อน มนต์ขาวสว่างปากเปิดเผย เป็นเวทสารภาพความจริงแบบง่ายที่สุด แค่ถามคำตอบก็จะไหลมาเองโดยไม่ขึ้นกับเจตจำนงของผู้ถูกถาม ข้าแทบไม่ต้องร่ายเวทด้วยซ้ำเพราะเวทนี้มันแรงเกินไป หากข้าใช้เวทนี้อย่างจริงจังแล้วก็ เขาจะกลายเป็นมนุษย์สารภาพความลับตลอดชีวิต ข้าก็ไม่ได้โรคจิตขนาดนั้น หมายจะกำจัดข้าแล้วยังคิดจะปล้นหมู่บ้านงั้นเหรอ พวกเจ้าคิดจะทำอะไรกันแน่ อย่า ได้โปรดอย่าถามต่อเลย พวกข้า พวกข้าจะยึดหมู่บ้านนี้เพื่อสร้างตลาดค้าทาสขึ้นมาใกล้ๆนี้ แม่มดเรกูลัสตัวปลอมแซงทำเป็นปราบโจรเพื่อให้ได้ความไว้วางใจจากชาวบ้าน แล้วก็ใช้ชาวบ้านเป็นเครื่องมือ บังคับให้พวกเขาหาทรัพย์สินมาสนับสนุนตลาดมืดที่จะก่อตั้งขึ้น ได้โปรด อย่าบังคับให้ข้าพูดอีกเลย ฮึ อย่างที่คิดไว้ไม่ผิดแม่มดปลอมนั่นร่วมมือกับโจรแต่แรกแล้วจริงๆ แผนทั้งหมดถูกจัดฉากขึ้นเพื่อหลอกลวงชาวบ้าน และตอนนี้พวกนั้นก็กำลังขนของมีค่าออกไปในช่วงที่หมู่บ้านว่างเปล่า แม้แต่ข้าเองก็ประมาทเกินไปข้า ที่ควรจะรู้ทันตั้งแต่แรก เจ้าบอกว่ามีคนลอบเข้าหมู่บ้านเพื่อปล้นสินทรัพย์ งั้นตอบมา ยังมีโจรอีกกี่คนในหมู่บ้าน อย่าถามเลย ขอร้องล่ะ มี ยังมีอีกหลายคน เราแค่เป็นกลุ่มที่มาฆ่าปราดหลงทางเท่านั้น พวกที่เหลือกำลังขโมยเงินเหรียญเงินสิ่งของมีค่าแล้วก็ ลักพาตัวเด็กที่อยู่คนเดียวกลับไปที่ฐานลับ ข้า ข้าต้องตายแน่ ขโมยเงินสิ่งของ และเด็กที่อยู่คนเดียว รู้สึกได้ว่าหน้าซีดเผือดก่อนจะเผลอปล่อยชายที่ยกขึ้นมาเมื่อครู่ร่วงลงพื้นอย่างไม่ตั้งใจ เด็กตัวเล็กๆที่อยู่เพียงลำพัง มันไม่ใช่เอริสหรอก หรือเอริสกำลังตกอยู่ในอันตราย ไม่สิ ถ้านึกตามว่าเอริสไปหานางแม่มดตัวปลอมนั่นละก็ แบบนี้ก็แปลว่า เฮ้ พวกเจ้าบอกมาสิว่าแหล่งกบดานพวกแกอยู่ที่ไหน แหล่ง แหล่งนะเหรอขาข้าไม่รู้นะ พวกเราพวกชั้นปลายไม่รู้เรื่องที่ตั้งอะไรทั้งนั้น มีแค่คนไม่กี่คนกับพวกคนขับรถมาเท่านั้นที่รู้ พวกหัวหน้าบอกว่าเรา ลิงป่า หนักไว้ใจไม่ได้ โอ้ย ไอ้พวกระวังตัวจัด ไม่ยอมบอกข้อมูลสำคัญกับลูกน้องแต่แรก แบบนี้จะเค้นยังไงก็ไม่ได้อะไรออกมา บัดซบ ฉันสบถออกมาพร้อมกับซัดชายที่หมดประโยชน์แล้ว จนเขาหมดสติ จากนั้นจึงรีบหันกลับทันที ขอให้ยังไม่สายเกินไปขอให้เธอยังอยู่ในหมู่บ้าน เอริส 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 เธออยู่ไหม ได้โปรด ออกมาทีเถอะ ฉันลืมตัววิ่งออกไปอย่างบ้าคลั่ง ตะโกนเรียกพลางวิ่งพล่านไปทั่วหมู่บ้าน ค้นหาในทุกซอก ทุกมุม ทั้งที่หญ้ารกทั้งซากปรักหักพังแต่ว่า ไม่เห็นแม้แต่เงาของเอริส แม้จะใช้เวทตามองค์ไกลมองทะลุก็ไม่มีแม้แต่เงามนุษย์ในหมู่บ้าน ด้านนอกมีชาวบ้านกำลังเตรียมงานเลี้ยง แต่ถ้าสังเกตดีๆ กลับไม่เห็นเด็กแม้แต่คนเดียว พลาดท่าแล้ว ไม่เพียงแต่ตกหลังก้าวยังปล่อยให้หลุดมือไปอีก ถ้าพวกนั้นพาไปที่กบดานแล้วจริง เราก็ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน แม้จะรวมเวทตามองค์กับเวททะลุ แต่ถ้าพื้นที่กว้างขึ้นความแม่นยำก็จะลดลง ไม่มีทางตามหาได้เลย แฮก แฮก ฉัน พลาดท่าให้พวกโจรสามบาทนี่งั้นเหรอ อ้าว ท่านปราดไม่ใช่เหรอคะ เกิดอะไรขึ้นน่ะทำไมดูรีบร้อนจัง หญิงชาวบ้านคนหนึ่งถามขึ้นเมื่อเห็นฉันเหงื่อท่วมและหอบแฮกอยู่ข้างทาง ในมือเธอกอดถังเหล้ายิ้มแย้มราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทั้งที่ลูกของเธอ สมบัติของหมู่บ้านอาจถูกลักพาตัวไปแล้วแท้ๆ เอริส เด็กๆทั้งหมดอาจถูกพวกโจรจับตัวไปแล้ว มะ ไม่นะ เรื่องใหญ่นี่สิ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ถ้าเราขอให้ท่านแม่มดเรกูลัสช่วย ทุกอย่างก็จะเรียบร้อยเอง เจ้าว่าไงนะ เจ้าคิดจะพึ่งนางแม่มดเรกูลัสที่หลอกพวกเจ้ากับมือแบบนี้เนี่ยนะ ลองมองรอบๆสิ แม่มดเรกูลัสนั่นหายตัวไปแล้ว พวกเด็กๆก็ถูกพาไปแล้ว พวกเจ้าถูกหลอกแล้ว ฉันเองก็ด้วย คำพูดของหญิงชาวบ้านเล่นเอาฉันเลือดขึ้นหน้า ทว่าเธอกลับยังคงยิ้มแย้มเอ่ยถึงเรกูลัสผู้ทรงเกียรติอย่างไม่ทุกข์ร้อน แต่ไม่ใช่แค่ฉันที่เดือดเธอเองก็ดูจะเดือดไม่แพ้กัน ท่านปราชญ์ต่อให้เป็นท่านก็ห้ามดูหมิ่นท่านเรกูลัสนะคะ ท่านก็รู้ดีไม่ใช่เหรอว่าคำของแม่มดถือเป็นเด็ดขาด แม่มดไม่เคยผิดนั่นคือความจริงของประเทศนี้ การสงสัยแม่มดน่ะ มันเป็นเรื่องที่คิดไม่ได้นะคะ เดี๋ยวนะ เจ้าจะโกรธเพราะฉันดูหมิ่นแม่มดเหรอ ไม่ใช่ เพราะเด็กหาย แต่เพราะฉันกล้าสงสัยแม่มด เนี่ยนะ ใช่สิ ในประเทศนี้ ในโลกนี้ แม่มดคือผู้ถูกต้องเสมอ ไม่มีใครกล้าตั้งข้อสงสัยกับพวกนาง ความเชื่อนี้ฝังรากลึกมานานถึง แปดพัน ปี มันไม่มีทางลบล้างได้ง่ายๆหรอก ถึงจะบอกว่าเด็กหายยังไง พวกเขาก็เลือกจะเชื่อแม่มดก่อนอยู่ดี ถ้าปล่อยให้ท่านแม่มดเรกูลัสจัดการ ทุกอย่างก็จะดีขึ้นเองค่ะ ท่านเองก็เคยได้ยินในตำนานใช่ไหม ว่าท่านนั้นมีพลังที่ไร้เทียมทาน แม่มดน่ะ อย่างน้อยแม่มดเรกูลัสก็ไม่ใช่ผู้วิเศษอะไร แค่มีพลังมากกว่าคนอื่น และมีชีวิตยืนยาวกว่าเท่านั้น ไม่ใช่คนพิเศษอะไรเลย ไม่เลยขอโทษที่ทำให้เสียเวลา เธอหันหลังกลับโดยไม่แม้แต่จะรอฟังคำคัดค้านจากอีกฝ่าย บทสนทนาไม่มีความหมายอีกต่อไปแล้ว บางทีคนพวกนั้นคงเชื่ออย่างแท้จริงว่าแม่มดเรกูลัสจะช่วยพวกเขาได้ ก็ไม่แปลก เพราะในหมู่บ้านที่ไร้ที่พึ่งแบบนี้ จู่ๆก็มีผู้มีพลังปรากฏตัวขึ้น จะไม่ให้หวังพึ่งก็คงใจร้ายเกินไป แต่หมู่บ้านแห่งนี้เคยยืนหยัดด้วยกำลังของตัวเองมาโดยตลอดไม่ใช่หรือ หรือว่าพวกเขาลืมสิ่งนั้นไปแล้ว การมีอยู่ของแม่มดสำหรับพวกเขามันยิ่งใหญ่ถึงเพียงนั้นเลยหรือ สิ่งที่แม่มดพูดมันถูกต้องแม่มดไม่เคยผิด ใช่ ก็ถูกของเขา เพราะประเทศนี้โลกนี้ล้วนถูกสร้างขึ้นด้วยมือของแม่มด เพื่อไม่ให้ความผิดพลาดในหายนะเมื่อ แปดพัน ปีก่อนเกิดขึ้นอีกครั้ง พวกแม่มดทั้งเจ็ดพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเราจะสร้างโลกที่ไม่มีใครผิดพลาดได้อีกต่อไป แน่นอนสิ ถ้าทุกคนยอมอยู่ใต้การปกป้องของแม่มด ยอมละทิ้ง การคิด การเลือกทุกการตัดสินใจมีแต่แม่มดเป็นผู้กำหนด แน่นอนว่าไม่มีใครผิด เพราะไม่มีใครได้เลือกเลยตั้งแต่แรก แม่มดไม่เคยผิด ก็เพราะไม่มีใครกล้าขัดแย้ง โลกที่ขับเคลื่อนด้วยอัตตา เช่นนั้น มันคือโลกในอุดมคติจริงหรือ เราไม่คิดอย่างนั้นมันไม่ใช่โลกของมนุษย์อีกแล้ว สปิก้า ไม่สิคนที่เริ่มพูดเรื่องนี้ก่อน คือคาโนปัสต่างหาก เขาคิดว่าโลกในปัจจุบันมันถูกต้องจริงๆหรือ หรือเป็นแค่ฉัน คนที่ละทิ้งหน้าที่พิทักษ์โลกนี้ไปแล้ว ไม่สมควรจะตั้งคำถามอะไรเลย แม้แต่ความเสื่อมถอยที่สะสมมาตลอด แปดพัน ปี วันนี้ยังคงคืบคลานมาทำลาย แม้แต่หมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้ จึงได้แต่เดินวนไปทั่วหมู่บ้าน หวังว่าจะเจอบางอย่างอย่างน้อยก็อะไรที่เชื่อมโยงไปยังฐานลับของพวกมัน แม้แต่เบาะแสเล็กๆก็ยังดี เพราะพวกชาวบ้านคงหวังอะไรไม่ได้ ฉันคงต้องสืบหาคนเดียว นี่มัน รอยล้อ หลังจากตรวจตราทั่วหมู่บ้านอยู่นานหลายสิบนาที ขณะก้มหน้ามองพื้นในมุมหลังหมู่บ้าน ก็พบรอยเว้าตื้นๆบนพื้นดิน ดูดีๆ แล้วนี่มันรอยล้อจริงๆ และยังมีรอยกีบม้า หมายความว่าเป็นรอยของรถม้า แต่ในที่แบบนี้ไม่มีทางที่พวกพ่อค้าเร่จะผ่านมาแน่ เดี๋ยวนะ ถ้าจำไม่ผิดตอนที่จับพวกโจรได้ ฐานลับเหรอ มะ ไม่รู้เว้ย พวกเราชั้นล่างไม่มีใครรู้ตำแหน่งจริงๆหรอก มันมีแค่ไม่กี่คนที่รู้ที่ทางแล้วก็คนที่ขับรถม้านั่นแหละ ไอ้พวกลิงภูเขานั่นมันไม่ไว้ใจพวกเราหรอก คนขับรถม้าอย่างนั้นเหรอ หมายความว่าพวกมันใช้รถม้าในการเคลื่อนย้ายสินค้ากับตัวประกันสินะ แน่นอนอยู่แล้ว ฐานของโจรคงไม่ได้อยู่ใกล้หมู่บ้าน ไม่อย่างนั้น ชาวบ้านคงรู้แล้วอีกทั้งพวกมันยังต้องพาเด็กที่ลักพาตัวมาและของที่ปล้นไปด้วย จะใช้วิธีอื่นนอกจากรถม้าก็ลำบาก ดังนั้น รอยล้อนี่ก็คือ อะ ดูตรงนี้สิพื้นดินถูกเหยียบย่ำหนักมาก เหมือนมีคนจำนวนมากเดินผ่าน เด็กที่ถูกจับไปงั้นเหรอ ถ้าอย่างนั้น รอยนี่มันต้องเป็นของพวกโจรแน่ ถึงรอยล้อเกวียนและรอยกีบม้าจะไม่ชัดเจนนัก แต่ก็พอจะตามเส้นทางคร่าวๆ ได้จากรอยที่กระจายเป็นจุดๆแบบนี้ แสงแห่งความหวัง แม้จะบางเบาราวเส้นด้าย แต่มันคือความหวังเดียวที่จะทำลายสถานการณ์นรกนี้ให้แตกพัง จะปล่อยไปได้ยังไงในปลายทางของแสงนั้น อาจจะมีเอลิสรออยู่ก็ได้ เอลิส เอาตัวรอดให้ได้นะ อย่าฝืนอย่าทำอะไรบ้าระห่ำ ขอร้องล่ะ อย่าตาย ทั้งทางที่ฉันอุตส่าห์ได้ลูกศิษย์แสนรักมา แล้วแท้ๆจะให้ต้องเสียเธอไปเพราะเรื่องไร้สาระแบบนี้ ไม่มีทาง ฉันจะเอาเธอกลับมาให้ได้ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม ขอให้เธอยังปลอดภัยเถอะ ใต้ดินลึกของป้อมซ่อนตัวที่พวกโจรใช้เป็นแหล่งกบดาน ไม่ใช่แค่ซ่อนตัวธรรมดา แต่เป็นคุกเน่าเหม็น อับอากาศเต็มไปด้วยกลิ่นที่ทำให้คลื่นไส้ ในคุกแคบๆนั้น เด็กนับสิบคนถูกจับยัดรวมกันไว้ เด็กที่ถูกลักพาตัวพวกเขาเอาแต่น้ำตาไหลพรากคิดถึงพ่อแม่ที่อาจไม่มีวันได้เจออีก เฮ้ย ไอ้พวกเด็กเปรต ร้องไห้ให้ดูหน่อยสิวะฮ่าฮ่าฮ่า อึก อือ โจรที่เฝ้าหน้าคุก โยนก้อนหินเล็กๆ ใส่พวกเด็กๆด้วยความเบื่อบางครั้ง แกล้งขู่บางครั้งก็ปากหมาใส่เด็กๆหวาดกลัว จนหดตัวเป็นก้อนเล็กๆยิ่งกว่าเดิม วันนี้โชคร้ายหน่อย เพราะก้อนหินเจ้ากรรมไปโดนเด็กหญิงตัวเล็กที่สุดในกลุ่ม อารีนา เข้าที่อย่างจัง อึก เงย เธอเจ็บจนอยากจะกรีดร้อง แต่ก็พูดไม่ได้ เพราะถูกอุดปากไว้ แถมความกลัวก็ทำให้ไม่กล้าแม้แต่จะคราง ใครๆก็อยากปลอบแต่ไม่มีใครกล้าขยับ พวกเขาต่างหมดหวังกันหมดแล้ว คุกแห่งนี้คือ ขุมนรกอันแคบที่ซ่อนอยู่ใต้ดิน และทุกคนเริ่มยอมรับชะตากรรมอันเลวร้ายที่จะเกิดขึ้นกับตัวเองแล้ว ยกเว้นแค่หนึ่งคน เอลิสนั่งอยู่หน้าสุดตรงเหล็กดัดมองไปที่ยามเฝ้าอย่างนิ่งสงบ เธอไม่ร้องไห้ไม่หวาดกลัวไม่สิ้นหวัง แต่กำลังวาง